มันน่าจะเป็นอ่านวรรณกรรมอ่านนิยายมากกว่านะส่วนไอ้อ่านที่เป็น non-fiction แบบที่เราต้องการจะกระจายข้อมูลข่าวสารหรือสอนบอกเล่าวิธีทำงานวิธีอะไรเนี่ยมันคงมันคงจะไม่ใช่นะคงคงไม่อ่านแล้วมานั่งเมาส์กันนะ แต่ก็ไม่แน่ฮะอ่านแล้วอาจจะมานั่งนินทากันก็ได้ว่าหนังสือเล่มนี้ดีไม่ดีไอ้ข้อมูลที่ให้มานี่ถูกไม่ถูกนะฮะ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนยุคมีสื่อออนไลน์แล้วเราก็เคยโดนนะฮะอันนี้เล่าประสบการณ์นิดนึงที่ Provision เราทำหนังสือตอนนั้นทำหนังสือ iPad มั้งฮะ iPad ก็ มีโปรแกรมเสริมมีแอปเสริมใช่ไหมฮะ เราก็ใส่แอปเสริมลงในนั้นด้วยนอกจากตัวหลักๆของ iOS ที่ Apple ใส่มาให้เราก็บอกพาดที่ปกเลยพร้อมแอปเสริมหนึ่งร้อยกว่าร้อยตัวผ่านไปสองวันมีคนแท็กมาพี่พี่เห็นเปล่ามีคนเข้ามาว่าอยู่ที่พันทิปเนี่ยเราก็เข้าไปดูก็บอกเขาจะไปฟ้องสคบฐานหลอกลวงผู้บริโภคบอกเขานับแล้วบทที่ว่าด้วยแอปเสริมมีอยู่แค่ห้าสิบตัวโอ้โหเป็นเรื่องครับผมก็ต้องมานั่งให้ลูกน้องนับต่อให้ตอนจะเข้าโรงพิมพ์เราก็นับแล้วนะนับไปนับมาเรานับได้ร้อยเจ็ดตัวแต่ปัญหาคือเราไม่ได้ใส่ไว้ในบทแอปเสริมท้ายเล่มอย่างเดียวครึ่งนึงเราใส่ไว้ท้ายเล่มอีกครึ่งนึงเรากระจายไปในบทอื่นๆซึ่งคนที่มาโวยเขาไม่ได้ไปนับ แต่แต่เขาไปตั้งกระทู้บนพันทิปก่อนนะฮะ เราก็ต้องตอบกลับไปว่าอ๋ออันนี้เดี๋ยวขออภัยด้วยครับที่เราไม่ได้ทำให้ชัดเจนเดี๋ยวเรามีสารบัญให้ว่าเรามีแอปเสริมทั้งหมดร้อยเจ็ดตัวตามที่บอกจริงแต่อยู่หน้าไหนบ้างโพสสารบัญลงไปก็จบไปนะอันนั้นก็เป็นตัวอย่างว่าเออคนเขาก็มาเมาส์เหมือนกันนะแต่เมาส์ในทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับอีกอย่างนึงก็คือว่ายุคนั้นยังยัง Social media ยังไม่ค่อยเข้ามาถ้า Social media เข้ามาแล้วเนี่ยเขาอาจจะมาบ่นกับเราตรงดีกว่าที่ให้เขาไปบ่นที่อื่นนะนั่นอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Social media เหมือนกันว่ามันทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์สื่อสารกับผู้รับสารผู้อ่านเราโดยตรงได้โดยที่ไม่ต้องรอให้เขาไปไปบ่นให้คนอื่นฟังให้ให้เราเสียเสียหายหายก่อนกว่าเราจะรู้ตัวก็เกือบเป็นเรื่องนะฮะอย่างนี้เป็นต้น โอเคตอนนี้มาเข้า ตรงที่เป็น วิชาการนิดนึงว่าการใช้ Social media เนี่ยมันมีผลกระทบกับการเรียนรู้ของคนยังไงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยไอ้รูปที่ประกอบนี่สวยๆนะฮะอย่าอย่าพยายามเพ่งเลยครับมันตัวจิ๋วเดียวคือมัน list Social media ทั้งหลายแหล่ในโลกออกมาเป็นร้อยตัวนะฮะว่าแต่ละตัวมีบทบาทเอาดีทางไหนว่างั้นเถอะนะฮะ ซึ่งเป็นพอให้เป็นไอเดียว่ามันมีเยอะมากเลยนะฮะในรูปจะเห็นว่ามีตั้งไม่รู้เท่าไหร่ก็แบ่งเป็นสีสีเป็นกลีบๆนะฮะ อันนั้นไม่ว่าแต่ให้เห็นว่ามันมีเยอะนะฮะแล้วประเด็นที่สำคัญที่พูดก็คือว่ามันเปลี่ยน การเรียนรู้ของคนเปลี่ยนวิธีการในการ absorb หรือ assimilate ความรู้เข้าไปในหัวนะเราอ่านแล้วเรารับรู้ยังไงนะเมื่อก่อนนี้เราอ่านแล้ว เราเราต้องใช้จินตนาการนะฮะ สังเกตว่าถ้ามีแต่เทคล้วนๆเนี่ย เราต้องใช้จินตนาการในการอ่านเยอะนะเหมือนกับที่มีคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า คนที่เรียนเก่ง คนที่เป็นหมอเป็นวิศวกรอะไรเงี้ย มักจะชอบอ่านเรื่องกำลังภายในนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันต้องใช้จินตนาการเยอะนะ แค่จำชื่อตัวละครก็เหนื่อยแล้ว ถูกไหมฮะ บางทีผมอ่านกำลังภายในทั้งเรื่องเสร็จ ถามว่าพระเอกชื่ออะไร ผมตอบไม่ได้นะ แต่ผมรู้แต่ว่ามันมีไม้โทอยู่ตรงนี้ มันมีสระอีอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วมีสามพยางค์ แต่ให้ออกเสียงออกไม่ได้ เราจำเป็นแพทเทิร์นไปแล้ว แล้วเราก็จินตนาการเอาว่ามันสู้กันยังไงนะฮะ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งคือนิยายกำลังภายในหรือนิยายที่มันหลุดโลกก็ต้องใช้จินตนาการเยอะกว่านิยายยุคปัจจุบันหน่อยนะฮะ พอเราอ่านตัวหนังสือล้วนๆเราใช้จินตนาการเยอะ ถ้ามีภาพประกอบ เราก็ใช้จินตนาการน้อยลงหน่อยเห็นภาพนะ สมมติเป็นหนังสือซอฟต์แวร์ อย่างที่ผมทำยุคแรกๆนะ เราเรียกว่าสไตล์ Visual Guide ก็มีหน้าจอมีชี้หนึ่งสองสามนะฮะ ดูไปดูมา เอ๊ะ คนยังไม่เข้าใจ เราก็ทำวิดีโอใส่ไปในซีดีท้ายเล่ม ซึ่งถ้าเป็นยุคนี้เราก็เลิกใส่ซีดีแล้วเราก็ให้ไปดาวน์โหลดบน YouTube แทน ไปดูบนออนไลน์แทนนะฮะ นั่นก็คือว่าเราเพิ่มความง่ายลดการใช้จินตนาการของเราอีก แต่ว่าเพิ่มความถูกต้องนะฮะ เขา เขาดูปั๊บเขาเข้าใจตามได้ทันทีลดความผิดพลาดนะฮะ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างกำลังกับข้าว ว่าเปิด แท็บเล็ตวางไว้ข้างเตาเลย แล้วก็ทำกับข้าวตามนั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราสื่อข้อความยุคใหม่ แต่ถามว่าวิดีโอจะทดแทนหนังสือได้หมดไหม ก็คงไม่ แต่มันคงต้องใช้ผสมผสานกัน เพราะอะไร เพราะว่าสมมติว่าผมดูวิดีโอยกตัวอย่างทำกับข้าวก็ได้ ดูดูเสร็จที่จำไม่ได้แล้วเครื่องปรุงมันครบหรือเปล่า โอ้โห หาไงล่ะครับ ผมต้องรอวิดีโอกลับไปตอนต้น ตอนเตรียมเครื่องปรุง ไม่รู้อยู่บทไหนนาทีที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเป็นขั้นตอนนะดูวิดีโอเข้าใจง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อความภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเสียง สื่อมัลติมีเดียทั้งหลายแหล่เนี่ยยัง น่าจะเป็นของที่เมื่อในเมื่อเทคโนโลยีมันอำนวยแล้ว เราก็มาใช้ผสมผสานกันซะนะเพื่อให้การสื่อข้อความมันทำได้ดีที่สุดนะอย่าไปติดว่ามันต้องเป็นตัวหนังสือล้วนๆ แต่ขณะเดียวกันก็อย่าไปติดว่ามันต้องเป็นวิดีโอล้วนๆ หรือเป็น เอ่อเป็นภาพล้วนๆ เป็นอะไรนะ อะไรเหมาะกับการใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะนี่จะเป็นเป็นสื่อเป็นทิศทางที่สื่อ non-fiction ในอนาคตจะไปนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าลองดูบรรทัดที่สามที่ผมบอกว่า need to know หรือ impromptu หมายถึงว่ายังไง หมายถึงว่า คนเราเดี๋ยวนี้เวลาอยากจะรู้อะไรก็ตามนะฮะเราตั้งใจจะสื่อให้เขาเราจะบอกเขาส่งจดหมายไปบอกเขาส่งหนังสือไปให้เขาเขาไม่ได้อ่านเวลานั้นหรอกเขาอ่านเมื่อเขาว่างแล้วยิ่งมีออนไลน์เสร็จเนี่ยมันก็จะเกิดความคิดใหม่ก็คือว่าฉันอ่านเมื่อฉันอยากฉันว่างฉันอ่านเมื่อฉันอยากจะรู้ ยกตัวอย่างวิกิพีเดีย เมื่อก่อนนี้เขาขายสารนุกรม Encyclopedia เป็นตู้ๆเลยหลายสิบปีก่อน หลายๆท่านอาจจะไม่ทัน หลังๆนี้พวกนั้นเจ๊งไปหมดละ เหลือแต่วิกิพีเดีย เหลือแต่ออนไลน์นะ เหลือแต่ Google เราอยากรู้อะไรเราก็ Google ถามเอา เราไม่จำเป็นต้องรู้ล่วงหน้านะฮะ เราก็ค้นตามเมื่อต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามี paradigm หรือมีความคิดที่บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องรู้อะไรก่อน ก่อนที่เขาจะจำเป็นนะฮะ เมื่อเมื่อเกิด need to know เกิดความจำเป็นที่ต้องรู้เมื่อไหร่ก็ค้น หรืออยากรู้เมื่อไหร่ก็ค้น เช่นนั่งดูหนังอยู่ เอ๊ะอยากรู้ดาราคนนี้ชื่ออะไร เอาค้น เปิดแอปพลิเคชัน หรือเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี Internet Movie Database ค้น อ่า นะฮะ ก็ ก็ค้นได้เดี๋ยวนั้นเลย มันก็กลายเป็นความคิดที่ว่าต้องความรู้เนี่ยทันทีทันใด ก็เปลี่ยนวิธีการของคน แทนที่ศึกษาไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อนนะฮะ ก็ค้นเมื่อจำเป็น เพราะถือว่าค้นได้ทุกเมื่อนะครับ นี้อันนี้เล่าเรื่องการปรับตัวของสำนักพิมพ์นิดหนึ่งนะฮะว่าคนที่ทำสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยต้องเจอกับโลกออนไลน์ที่มัน instant มันมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ ที่สำคัญมันฟรีนะฮะ คนที่ทำสื่อสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหลายก็เลยปวดหัวนิดนึงอย่างของผมทำสื่อขายเนี่ยต้องมาเจอว่าต้องมาจับเรื่อง Social Media ต้องมาสื่อสารทาง Social Media เพิ่ม และต้องทำฟรีด้วย กลายเป็นภาระเพิ่ม ก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ Social Media ที่เขาสื่อสารกันมาเนี่ยมันเหมือนภูเขาน้ำแข็งในรูปอะครับ คือมันโผล่มาให้เห็นนิดเดียวแต่ไอ้ข้างล่างมันต้องทำการบ้านเยอะเลยนะฮะ ต้องเตรียมการต้องคิดต้องเตรียมผู้คนเผลอๆต้องจ้างคนมาทำโดยเฉพาะโดยที่ไม่มีรายได้เข้าไอ้คำว่าไม่มีรายได้เข้านี่เป็นตัวเจ็บแสบเหมือนกันเพราะสำนักพิมพ์ทุกวันนี้ก็อยู่กันกระเบียดกระเสียรละนะฮะ ดูสไลด์ถัดไปนะฮะก็บอก ก็เลยมีบางคนที่ทำสื่อสิ่งพิมพ์ก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องทำให้เป็นธุรกิจใหม่ได้สินะฮะ ทำให้ออนไลน์เนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่มีรายได้เข้ามาไม่ใช่การกุศลทำฟรีหรือว่าใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะฮะเพราะอย่างสไลด์ที่แล้วเราบอกว่าเราใช้ทำฟรีเราทำเป็นเครื่องมือโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นช่องทางคุยกับลูกค้าให้เขามาบ่นกับเราให้ไม่ให้เขาไปบ่นที่อื่นโอเคอันนั้นก็ถือว่ามีประโยชน์แต่พอทำมามากเข้ามันไม่คุ้มนะฮะเพราะว่า ใครจะมานั่งเฝ้า Facebook ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเฝ้าเพจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะถ้าไม่ถ้าไม่จ้างนะฮะก็ก็เหนื่อยนะครับก็เลยมีหลายๆคนที่ทำสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยพยายามจะไปออนไลน์โดยการหา business model ต่างๆเข้ามานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การอะไรเหมือนอย่างในรูปเนี่ยก็ก็มีคนมีนักคิดของฝรั่งพยายามแยกแยะอันนี้ผมจะไม่ลง detail แล้วนะฮะเพราะว่าอาจจะอาจจะไม่ได้เกี่ยวมากนะแต่ให้เห็นว่าเป็นการเป็นวิบากกรรมของคนทำสื่อแหละที่พยายามจะหารายได้หากินกันมาให้ได้อะนะฮะจากของที่ชาวบ้านเขาทำฟรีอยู่อะนะฮะทำไงให้ดีกว่าเขาทำไงให้มีคนยอมจ่ายทำไงให้มีคนยอมมาลงโฆษณานะหรือ บางสำนักพิมพ์ผมคุยที่ทำอยู่ในเมืองไทยตอนนี้นะฮะถามว่าเป็นไงบ้างไปทำ Social Media ทำวิดีโอทำ YouTube เขาบอกว่าหนังสือขายน้อยลงโฆษณาก็ไม่ค่อยเข้าแต่ได้ตังค์เพิ่มได้จากไหนอ่ะอ๋อได้จากคนเขาเห็นเราเป็นเซเลบเขาเชิญไปออกงานแล้วได้ค่าตัวอ่าอย่างนี้ก็มีนะครับกลายเป็นอย่างนั้นไปบอกเออมันรายได้มันมาได้หลากหลายวิธีนะโดยที่ไม่ได้มาในรูปแบบของการขายสิ่งพิมพ์หรือ ข้อมูลอย่างที่เราเคยเห็นเลยแต่เป็นการโชว์ตัวแล้วไปเล่าเรื่องประสบการณ์แทนอย่างนี้ก็เป็นไปได้ business model มีหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเล่าประสบการณ์ของตัวเองว่าอย่างทาง Provision แล้วก็ ดี พลัส เองเราก็ต้องมีที่ยืนในโลกออนไลน์นะเหมือนกับที่ที่บอกเมื่อกี้ว่า รายได้มันมาจากหลายทางเราทำทำแล้วพยายามอยู่ให้ได้โดยมีรายได้เราก็ต้องหาที่ยืนในโลกออนไลน์ให้แม่นแม่นมั่นนะฮะตอนนี้เราก็ยังยังพยายามทำอยู่อาจจะไม่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแต่เล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นมีเว็บ D Plus Guide มี เว็บไซต์เกี่ยวกับมือถือมีตัวเว็บ Provision เองที่เป็น corporate web มีเว็บ D Plus Shop ขายหนังสืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ ทีนี้เป็นสำนักพิมพ์อยู่เฉยๆไม่พอนะต้องมีทำแอปพลิเคชันแจกฟรีด้วยนะครับซึ่งก็ ค่าจ้างโปรแกรมเมอร์แพงนะก็รู้กันอยู่นะเพราะฉะนั้นก็อืดขึ้นคอเหมือนกันยังไม่รู้จะหารายได้กลับมายังไงก็บอกแล้วว่าเป็นวิบากกรรมที่จะเล่าให้ฟังนะครับ มีหลายคนอยากรู้ว่า สื่อออนไลน์มันเข้ามาทดแทนสื่อสิ่งพิมพ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะในวงการหนังสือเราก็คุยกันผมพูดสรุปสั้นๆจากสไลด์เลยแล้วกันไม่ไล่ไม่ไล่ทีละข้อให้ฟังแล้วผมบอกว่า ตอนนี้ถ้าจะกลัวนะฮะถ้าคนทำ book จะกลัวเนี่ยไม่ต้องไปกลัวอีบุ๊กหรอกครับอีบุ๊กมีส่วนแบ่งในตลาดของเมืองไทยแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนั้นตลาดหนังสือ หมื่นสองพัน ล้านเนี่ยอีบุ๊กขายได้สักห้าสิบล้านร้อยล้านแต่แบบนั้นเอง สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรครับไปกลัว Facebook นะครับ ไม่ต้องกลัวอีบุ๊กครับ Facebook เนี่ยเพราะคนไปอ่าน Facebook หมดเอาเวลาไปอ่านอ่านจากตรงนั้นแล้วก็ไม่ไม่กลับมาอ่านหนังสืออีกนะฮะ ไม่พอไม่มาอ่านหนังสือไม่มาอ่าน magazine โฆษณาก็ไปอยู่ออนไลน์ไปอยู่บน Facebook เพราะฉะนั้นหนังสือ magazine หนังสือพิมพ์ก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้ก็มี survey บอกว่า ใครถือหนังสือพิมพ์เป็นเล่มๆเป็นเล่มๆเดินไปเดินมาถืออ่านนะฮะอายุเกินสามสิบห้า นะฮะผมผมรีบอ่านปั๊บผมก็เลยต้องรีบวางเอาไปเก็บเลยนะเลิกเลิกรับหนังสือพิมพ์เลย นะฮะไม่กล้าถือให้ใครเห็นอีกเลย นะ magazine ก็เหมือนกันต่อไปนี้ใครถือ magazine ไปอ่านนี่อาจจะถูกมองว่าอายุเกินสี่สิบ ห้าสิบหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะเพราะเราไปอ่านบนบนแต่ละคอลัมน์คือเราไม่อ่านทั้งเล่มอีกแล้วแต่เราอ่านทีละคอลัมน์ทีละเรื่องจากบน Facebook หมดแล้วซึ่งจริงนะบางทีแถมหนังสือพิมพ์หรือ magazine บางทีเอาจาก Facebook ไปลงด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะประเด็นสุดท้ายอันนี้ฝากไว้นะครับเราชอบพูดกันว่า Content is the king นะฮะรูปประกอบนี้มาจากของ Marvel นะเขาถือว่าเขามีคอนเทนต์เยอะมีการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่เยอะแยะนั้นคอนเทนต์ที่ต้องเป็น king แน่ๆเลยนะฮะ ก็มีคนแย้งอันนี้ไม่มีข้อสรุปนะให้ไปคิดเองว่าคอนเทนต์มันยังเป็น king อยู่หรือเปล่าเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเคยเป็น king ในยุคที่ คอนเทนต์มีไม่เพียงพอใครมีคอนเทนต์คนนั้นได้เปรียบนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีคนทำคอนเทนต์มากมายมหาศาลใครๆก็ทำคอนเทนต์ได้ด้วยเครื่องมือสมัยใหม่เผยแพร่ได้ด้วยอินเทอร์เน็ตนะฮะแม้แต่แม้แต่นิยายซูเปอร์ฮีโร่เองอย่างที่ Marvel ทำก็มี fan fiction มีอะไรต่ออะไร Star Wars ก็มี fan fiction เยอะแยะนะฮะ คอนเทนต์เนี่ยมันหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ยังมี king หรือเปล่าบางคนก็บอกคอนเทนต์ตกกระป๋องแล้วคอนเทนต์เป็นแค่ prince หรือเป็นพระรองไม่ได้เป็นพระเอกละ พระเอกไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ชั่นหรือการค้นการหา ว่าคอนเทนต์ไหนน่าสนใจแล้วมานำเสนอให้คนรับรู้ตัวอย่างก็คือ Google หรือ Search Engine ทั้งหลายแหล่หรือเว็บไซต์ที่คัดกรองแนะนำแนะนำคอนเทนต์ต่างๆ กลายเป็นพระเอกแทนนะอันนี้ก็มีคนบอกมาอย่างนั้น จริงไม่เท็จแค่ไหนก็ต้องลองดูอนาคตกันต่อไปนะครับ จะลองดูว่าผม search คำว่า content is the king นะฮะเข้าไปในเว็บ เห็นว่าส่วนใหญ่จะบอก content is the king แต่มีบางรูปบอกว่า content is not king นะฮะมีหลายสองสามรูปเริ่มมีคนบอกแบบนี้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยให้นึกว่าคอนเทนต์ที่เรานำเสนอไปเนี่ยบางทีมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่เขาหาที่อื่นไม่ได้หรือเปล่านะหรือมันเป็นสิ่งที่เขาหาจากที่อื่นได้ มันมีให้เลือกเยอะแยะ ถ้าถ้ามันมีให้เลือกเยอะแยะเนี่ยคอนเทนต์เราต้องน่าสนใจ พอที่ไปแข่งไปแย่งเวลาไปแย่งลูกตาหรือภาษาภาษาอังกฤษเขาเรียกแย่ง eyeball มาจากคนอ่านไหมนะครับ ถ้าไม่พออาจจะต้องปรับปรุงนะครับ ทีนี้อันสุดท้ายนะครับ อันนี้สไลด์สุดท้ายจริงๆแล้วก็คือบอกว่า แนวโน้มของ Social Media กับสื่อเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตกันเขาเรียกว่า wall garden คือสวนสวยๆ แต่มีกำแพงล้อมรอบนะยกตัวอย่างเช่น Facebook ตอนนี้มีบริการ News Instant News ปกติเราเปิดเห็นข่าวที่แชร์ใน Facebook มันจะกดเข้าไปดูแล้วบางทีกว่าจะขึ้น เสียเวลารอไม่อยากดูไม่อยากรอก็มีนะ Facebook ก็เลยใช้วิธีไปซื้อข่าวไปตกลงกับสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์เอาข่าวมาฝังใน Facebook กดปุ๊บขึ้นปั๊บเลย แทนที่จะลิงก์ไปเว็บไซต์ข้างนอก Apple ก็มี Apple News Google ก็มีแบบเดียวกันนะทุกๆคนก็กำลังพยายามดึงคอนเทนต์ไปใส่ตัวเอง ฝังไว้ในตัวเองพอเอาไปฝังไว้แบบ Exclusive ไม่ให้คนอื่นได้ด้วย Search ไม่เจอสมมติของ Facebook เอาไปใส่ Google ก็ Search ไม่เจอ Apple เอาไปใส่ Facebook ก็อาจจะหาไม่เจออีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นค่ายใครค่ายมัน อันนี้ก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า wall garden คือสวนสวยงามมีวิวให้ดูแต่มีกำแพงล้อมนะอันนี้เป็นโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นของ Social Media ที่เป็นสาธารณะในส่วนรวมนะก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมอันนี้ไว้นะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่อดทนฟังนะฮะเรื่องที่เป็นประสบการณ์เล่าเรื่องเก่าๆมานะครับใครอยากได้สไลด์นี้ก็ไปดาวน์โหลดได้ตาม address ที่อยู่บนจอนี้นะครับ ที่ slideshare dot net นะฮะวศิน เพิ่มทรัพย์ แล้วก็ใครอยากจะคุยกับผมก็อีเมลไปได้นะวศิน t at provision dot co dot th นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่อดทนฟังมาครับ ขอบคุณครับ